ไหนลองมาดูดิว่าเราจะได้เรียนอะไรบ้างนะครับ อ่ะก็ อันแรกที่จะมอบหมายงานก่อนก็คือพวก หกสาระนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเก็บสะสมไป ซึ่งซึ่งก็ อย่าเพิ่งดูเฉลยนะ เดี๋ยวเราจะอธิบายทุกคำศัพท์แหละ เช่นกำลังสองรากที่สองอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเธอซักได้เลยนะครับ คะแนนก็อาจจะมีติดขัดบ้างอะไรเงี้ย ก็ก็ไม่เป็นไรคะแนนก็คือของเราครับ ไม่ต้องกังวลเนาะก็ค่อยไล่เลย เท่าไหร่ก็จัดไปลูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวครูส่งมีกระดาษคำตอบให้นะครับส่งมาเรื่อยๆตามกำหนดการนะครับ ก็จะไปเรื่อยๆจนก็จะมีเตรียมอุดมให้ให้ทดลองสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็คราวนี้ เล่มที่เราจะเรียนดีกว่า เล่มที่เราจะเรียนจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดกี่หน้า เล่มแรกเนี่ย ร้อยกว่าหน้า ร้อยสามสิบเก้าหน้า แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าแรกๆมันจะเป็นเนื้อหาสรุปให้ให้ครบมอต้นเลยอะไรเงี้ย แต่เราจะเริ่มเรียนตั้งแต่หน้าห้าสิบสี่เป็นต้นไปนะครับ พอหน้าห้าสิบสี่เป็นต้นไปปั๊บ มันจะมาจบที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ แล้วที่เหลือก็จะเป็นรูปรูปวงกลมเฉยๆนะครับ อืม ไม่ต้องกังวล คราวนี้ทุกครั้งที่เรียนก็จะมีการทดสอบย่อยเรื่อยๆอยู่แล้ว ดังนั้นก็ต้องตื่นตัวตลอดเวลา เช่น อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไม่ใช่โจทย์ธรรมดาหรอก เนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปดตัวเลือกให้เราเลือกอย่างเงี้ยนะครับต้องก็ต้องทำส่งนะครับ หรือเฉพาะเรื่องก็มีนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเดี๋ยวไปให้ทุกข้อนะครับ แต่ว่า หรือหรือหรือเฉพาะเลขาเน้นๆไปก็มีนะครับ เช่นเตรียมอุดมย้อนหลังสัก ยี่สิบปีหน่อยสิบปีหน่อยก็มีทุกข้อครับนะอันต้องต้องค่อยๆฝึก ถ้าไม่ได้เรื่องอะไรก็จะเสริมทันทีนะครับ ส่วนเรื่องราวของปัจจุบันที่เราเรียนใน ในในห้องเรียนก็จะมีคณิตอยู่สามอย่างอะไรเงี้ย อาสมเอ่อเรียกว่าการแก้สมการพหุนามเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเล่มนี้ครูเอามาจากสิงคโปร์นะครับ ก็จะค่อยๆสอนก่อน เช่นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวก่อนนะครับ อาจจะยังไม่ทันถึงถึงถึงที่โรงเรียน ที่โรงเรียนอาจจะแยกตัวประกอบนิดหน่อยแล้วเงี้ย แต่เราเราจะไปเก็บก่อนว่าอะไรคือ พหุนามอะไรคือเอกนามอะไรเงี้ย แล้วก็ การแก้พหุนามน่ะมันจะมีคำตอบไม่มีคำตอบอย่างไรบ้างเงี้ยต้องรู้จักกันหมดนะครับ ตัวแปรเดียวด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องไล่เลยครูทำหนึ่งปั๊บก็จะมีทดสอบเลยเห็นไหมครับ ก็จะมีทดสอบให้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 เห็นเลยว่าจะมีทดสอบอยู่ ข้างล่างตลอดเวลา เช่นครูทำข้างบนแล้วนะเธอก็จะมีกี่นาทีกี่ห้านาทีหกนาทีอย่างเงี้ยมันจะโน้ตไว้เลย นะครับ เช่นอย่างเงี้ยห้านาทีอย่างเงี้ยเธอก็จะทำส่งมาเห็นไหมครับ เช่นเยอะนะครับ เนี่ยแนะนำเอาบางอันที่ยากครูก็จะเริ่มแนะนำนะครับ แล้วก็นี่ให้ส่งภายใน สิบเก้าจุดหนึ่งแปด เงี้ยนะครับ เราก็จะมี การให้เด็กๆทำไว้อยู่แล้วเช่นห้านาทีนะอะไรเงี้ยแสดงว่าครูต้องสอนก่อนแล้วนะครับอ่ะซึ่งแป้งก็จะมาถึงนาทีนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ส่วนเรื่องราวของที่โรงเรียนยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องราวของอสมการนะครับก็สอนไปจะจะสอนเป็นล็อกๆนะครับ จะไม่ได้สอนครั้งเดียวเพราะว่าถ้าสอนครั้งเดียวนะเธอไม่รับแน่นอนเพราะมันยากอันนี้เป็นเรื่องราวของสมาคมคณิตศาสตร์โจทย์ทุกข้อนั้นเนื้อหาจะไม่มีแต่ว่ามันจะแทรกเนื้อหาอยู่ข้างในอยู่แล้วเช่นการวาดกราฟอะไรเงี้ยมันจะเรียงด้วยด้วยด้วยจากง่ายไปยากอยู่แล้วแต่ค่อนข้างยากทุกข้อนะครับเออพอเราสอนได้สัก หกเจ็ด ข้อเราก็จะ ไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าปัจจุบันเราเรียนสามเรื่องอะนะ ก็ต้องแทรกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยให้มันทันที่โรงเรียนเฉยๆนะครับทุกครั้งที่สอนก็จะบันทึกการสอนไว้เช่น ครั้งที่หนึ่ง สอง สามเป็นอย่างไรการเปลี่ยนแปลงหลังจากเนี้ยเป็นอย่างไรถ้ายังไม่ดีขึ้นครูก็จะคิดหาวิธีอื่นมามาทำให้มันดีขึ้นนั่นแหละนะครับเช่นสูตรเนี้ยเธอยังไม่ได้นะเรื่องเนี้ยไม่ค่อยได้เงี้ยก็จะโน้ตไว้นะครับโน้ตเล็กๆไว้ส่วนตัวนั่นแหละเรื่องงานถ้ามีสามคนเด็กชายหญิงเนี่ยต้องหาโจทย์เสริมให้เขานะครูก็จะหาให้นะครับหรือว่าความน่าจะเป็นยังนับแผนภูมิต้นไม้ไม่ได้ x bar ไม่เป็นอะไรเงี้ย แล้วก็ n เลือก k ถ้าเสริมได้ครูก็จะเสริมนะครับคราวนี้ก็พิทาโกลงพิละเจอเจอเหตุการณ์อะไรครูก็จะบันทึกไว้เป็นวันๆเล็กๆน้อยๆนะครับเมื่อไหร่ดีขึ้นครูก็จะรู้สึกว่านี่เช่นก็จะจะจะเริ่มชมแล้วว่า เสริมความกล้าเข้าไปก็ต้องบอกว่าเธอเกิดความน่าสนใจ เข้าใจเลือก โจทย์ที่ที่ต้องการจับประเด็นได้เธอเริ่มเป็นแบบนี้ครูก็จะเริ่มบันทึกไว้ตามที่ครูเห็นแล้วก็เราคุยกันนั่นแหละนะครับ ก็อันไหนที่ได้คะแนนดูดีก็จะเริ่มว้าวๆกันแล้วเช่นอย่างนี้นะครับก็บอกว่าเธอทำได้แล้วหรือว่านาทีไหนที่เธอทำได้แล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยรู้สึกดีใจมาก ที่พยายามถูกสองข้อผิดหนึ่งข้อก็ไม่เป็นไรเราอยู่ รู้กันแค่นี้นะครับก็เข้าใจกันและกันอะไรเงี้ยนะอันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อน